วันนี้เอารถมาถวายปู่นะครับ มอเตอร์ไซค์
คือจังกำโอ้ย ไม่นำจองพี่น้องเอ๋ย คนบ่ได้คิดชั่วบ่เคยได้แม่นว่าเขา มีแต่คำปากเว้าคนเว้าม่วน โอ้ยมันหู เป็นคนงามทางจิตใจเขาสร้างทำมาลง
เลขใต้เบาะ เลขท้าย 648 นะครับผม ท้าย 648
เอาตามผิดแนวใด พวกเจ้าคำสั่งเด้อ
วันนี้พามาถวายนะครับ สาธุ ให้ปู่คำตานะครับ
เจ้าแจ้งน้องผู้นั้นก็เลยเว้าสาปแช่งเขา บอกว่าซุมหมู่เจ้าข้อยทำชั่ว โอ้ยแนวใด จังประหารชีวิตผู้ข้าตายให้ว่า ให้มันสุเลาให้มันเศร้าอย่าเจริญ เสียงมันเดินสร้างซ้ำสา
เครื่องดีๆ แน่นๆ เครื่องดีแน่นๆ เลย
เสียงน้อย ตาคอเสียงงามจอย
เลขก็ว่าในอัน 8864 อันนี้ 648
648
ตัวเดียวกันเนอะ ว่าเออ คือตัวเดียวกันโพดนี่ จุดธูปเมื่อวานเลย
เขาตรงเขาเรียกรถพอดี
คือตรงกันคักโพด
ก็สิมีบาดเสียงพวกมื้อนี้
ฝันเห็นปู่พอดี
แต่นั้นตายจากไปความสบายหน่อยหนึ่งบ่มีแล้ว ยมพระบาทเอาโศกของพ่อน้องแม่นแก้ว นรกคงเป็นไฟกุมสุมไก่จนใส่เกลือย ตั้งลงหม้อน้ำฮ้อนกาแกงแก้ว
นี่ก็มาชมบรรยากาศนะครับผม ปู่จะพาไปดูอะไรนะครับ
เพราะว่าถ้าอยู่ที่ 4 ไร่ 200,000 เนาะ ไปถามท่านอันนี้เพิ่นไม่ได้นี่ ที่วัดถ้ำมันกว้างไปจักหน่อยบางที
โอ้ เพิ่นขายให้ 200,000
ประมาณ 200,000 เนี่ย 4 ไร่ 4 ไร่
บอกเขาเพิ่นมา
บอกผู้มันมาบอกเด้ ผู้มาบอก เขาฮ้องก็โดนแล้วล่ะ ได้หลายปีแล้วล่ะ
แต่ว่าเจ้าเขาสิขายบ่ขาย
เอ้ย ขายคือเก่า มันที่ตาบอดเด้
เออ มัน
มันเป็นที่วัดนั่นนะกู กู
ครับ มาดู ปู่จะพาไปดูอะไรนะครับ
ปู่จะพาไปเบิ่งของดี
เรื่องของดี ครับ เมื่อวานผมก็มาดูแล้ว <laughs> มาดูอีกวันนี้ เดินระวังหน่อยนะครับ มันเป็นโคลน <laughs> น้ำก็เยอะ
ปู่บ่ใส่กับเกลือไปเรากินได้
ระวังหนามนะครับ มันมีหนามด้วย <laughs> น้ำแม่น้ำ
บัวนี่คือบัว บัวนี่คือบัวที่ปูนี่
บัวผมถ่ายว่านเด้ ผมได้เลข 553 538 ผมถ่ายเลยว่าน
ว่าสิมานอนก็เดี๋ยวสิมานอนนี่ล่ะ
อันนี้คือต้นชะโนดนะครับผม
น้ำนี่บ่แห้ง
บ่แห้ง บ่แห้ง
น้ำนี่บ่แห้งจักเทื่อ
ต้นชะโนด
เออ เกียบมาเบิ่งพี่เกียบ ครับ เนี่ยมาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย
ผมถ่ายว่านได้เลข 583 มีหนามหลาย
นี่ล่ะปู่ว่าน้ำบ่แห้งจักเทื่อ
ครับ น้ำไม่แห้งก็คือ
น้อยๆ นี่มันอยู่ค่ะ
โอ้ มีต้นชะโนดอยู่สองต้น
มีต้นชะโนดขึ้นอีก
นี่ผมดูเป็นเลข 5 เห็นไหม 5 กับ 3 นี่ นี่ได้ 5 นี่ 3 เมื่อวานผมก็มาถ่าย นั่นนะ
เป็นเลข 5 บ่เจ๊
นั่นน่ะ 5 อยู่นี่ นี่ว่านะ ล่างๆ นะ 5 อันนี้ 3 นั่นเห็น 8 มันเกิงผม
8 กับ 5
8 8 5 3
มองเห็นเป็น 8 กับ 5 อยู่ในน้ำ
ครับ
พี่น้องเอฟซีแคปภาพเบิ่งดู
ครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ครับ ลองแคปดูแล้วมาตีช่วยกัน
เจ๊ว่าเห็นเป็น 5 แล้วก็มี 8
ครับผม 583
583 ผู้ได้สามตัวโคโล
<laughs> เลขสวยอีกแล้ว
เอาผู้ใดก็ได้แคปภาพ
นะข้างเครื่องก็เป็นเลข 8 อันนี้
ต้นชะโนด มีต้นชะโนด
ต้นชะโนดสองต้นครับ
ปู่พามาหาหน่อไม้ก่อน
<laughs>
ป่าขีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
การแอดเอิ้นต้นขี
พวกน่ะ โอ้ แต่น้ำ
ร่มรื่นเย็น
แต่เย็นเย็น
เดินแรงไม่ได้เพราะว่าน้ำ
เอาแป้งมาลูบเลขนี่
คือเด้เนาะ
มันเลข 3 เองนะ
เป็นคำชะโนดแล้วเพิ่น
มันเลข 8 เลข 3 เลข 8
เขามาเบิ่งเนี่ยอยู่บริเวณวัดนี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับ แคปหน้าจอแล้วไปตีกันเอานะครับผม ว่าเป็นตัวไหน ผมเห็นเป็น 48
ญาติประมาณนี้
ครับ
เพิ่นบา บาไว้ โอ้ จะได้ที่ทาง ครับผม สร้างวัดสร้างวา
ก็ตัวเดียวกันผมถ่ายเมื่อกี้นี่ เมื่อถ่ายเมื่อกี้ดิ ตรงต้นไม้ 443 ผมเห็นเป็น 3 เฮ้ย เห็นเป็น 8 ปุ๊
ก็บ่มั่นใจกันเนาะครับ
ครับ เนาะ บ่ 3 กับ 8 ผมมอง
แต่ที่เนี่ยชัดก็คือจะเป็น 3 หมดละ
ครับผม เมื่อกี้ 43 เดี๋ยวไปยืนให้บอก
อ๋อ 443 โอ้ 448
ครับ ปู่คำตาเพิ่นจุดไว้เด้อครับเด้อ
เพิ่นบาไว้
เพิ่นบาไว้
ที่
ได้ที่
200,000 นี่มา
ครับ 200,000
ที่ไรประมาณนั้นครับผมเนาะ คือเพิ่นมาจุดล่าสุด
ครับผม ครับ พิจารณามันนะครับเด้อ
โคเดียวโคโลนะปู่
ตัวเดียว
ปู่
โตคือ 27 นะเพิ่นบอกปู่อยู่
ครับผม
อันนี้คือยายางมากบอกปู่
โอ้ ที่เพิ่นทำความสะอาดแล้ว เขาบอก โอ้ หลวงปู่
ทำความสะอาดปกติปู่ก็ทำความสะอาดอยู่แล้ว
เออ ทำความสะอาด มากวาดสะอาด ทำความสะอาดปู่ก็ยางทำความสะอาด ครับผม 27 เพิ่นวางสิเนาะ วางเลย
เออ
มาเป็นตัว
มาเป็นแปดนี่ มา 27
เออ
ซ้ำนี่เนาะปู่
มาซ้ำนี่ล่ะ อันเดียวสุดๆ เลยเพิ่นว่า อันเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่า มาซ้ำนี่ล่ะ
ตัวผมมักก็จะตัวนี้ก็ได้
มีตัวเดียวนะครับ
เพิ่นมีตัวเดียวเด้
ครับ
ยินข่าวว่างวดบางหันเพิ่นก็มาให้แม่นบ่
เป็นยางมานี่บ่ปู่
เพิ่นก็ยังมาสองผู้ทำความสะอาดกับผู้เจียมที่นั่งอยู่น่ะ
ผู้เก่า ผู้เก่า
ผู้เก่า ผู้เก่า ผู้เก่าเขามาบอกคือเก่า
ครับ
ผู้เก่าเขาบอกหลวงปู่คือเก่า ผู้เก่า แต่ว่า 27 เนาะ ผู้วางอยู่ว่า
พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเนาะ
ครับผม ครับ
เอา สาธุ สาธุ
ครับ ครับผม
ดีเด้อเนาะ ดีเด้อศาลาเว้ย
ก็มี 27 นะครับ
แล้วก็มี 27 ก็มีเลยสองอัน
27 แล้วก็ 43 443
แม่นๆ มันเป็น 43
ครับผม
แล้วก็เย็นดีเลย
บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับผม
ว่าศาลาเบิ่งบ่ได้
แถวๆ ทุ่งนา บรรยากาศตั้งนา บรรยากาศดี ครับผม บรรยากาศดีครับผม สวยงามครับผม ฝากติดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ